ครับ ครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
เอ่อผมชื่ออรุณศักดิ์ อ่องลออนะฮะพี่ตั๊กนะครับก็
ครับพูดถึงงานวันนี้หน่อยที่แถลงข่าวของภาพยนตร์ที่จะสร้าง
เอ่อวันนี้เป็นการ เปิดตัวปักธงนะวันด้วยสาม message นะอันหนึ่งคือเราอยากจะให้ เมืองไทยรู้ละว่าเรามี สมาคมผู้สร้างภาพยนตร์ไทยอิสระ เหมือนคนทำหนังอินดี้นะให้มีที่ยืนแบบชัดเจนกับอันที่สองเราเปิดตัวด้วยหนังที่เป็นเอ่อ ของเครือข่ายเราเนี่ยนะฮะก็คือเรื่อง ดีเนาะวันคัต ซึ่งมันทำให้เกิดหนังสารคดีเรื่องปั่นเป็นหนังนะครับเรื่องราวมันก็ต่อยอดมาจากการที่ผมปั่นจักรยานปั่นจักรยาน จนหนังเรื่องนี้เสร็จเจ็ดปีเต็มครับ
เรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนคนแสดง
เปลี่ยนคนแสดงแต่คนที่ที่ยังอยู่ด้วยก็มีเวลาเราก็ยังไปกันต่อนะครับ หนังเรื่องนี้เจ็ดปีเจ็ดปีปั่นนะเอ่อ ประมาณ เจ็ดพัน กิโลนะ แล้วก็ มี เปลี่ยนนักแสดงไปหลายหลายรอบมากแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ยเฉพาะเปลี่ยนพระนี่สี่องค์นะครับเป็นกว่าจะจบเป็นพระ แล้วก็มีคนที่เสียชีวิตไปกับโครงการเราแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับอุบัติเหตุกองถ่ายแต่ว่าในช่วงเจ็ดปีเนี่ยคนที่ทำงานที่เราต้องเป็นต้องเปลี่ยนเพราะว่าเขาเสียชีวิตเนี่ยมีถึงเจ็ดคน
ส่วนส่วนที่ว่าได้อ่าอย่างตอนแรกที่ผมทราบนะ คือจะเป็นพี่สมปอง
ใช่
แล้วไอ้แล้วยังไงคือ
ก่อนก่อนนู้นก่อนนู้นเลยก็เป็น
คือ
ท่านอาจารย์นพดลดวงพรจำได้ไหมที่เล่นสิบห้าค่ำนะฮะ คนนั้นท่านท่านเป็นโรคไตแล้วก็เสียชีวิตนะ ช่วงมหาสมปองนี่ก็โควิดอะไรมันเยอะนะช่วงนั้นเราก็ตอนแรกเราจะเปิดเราก็เลยคิดว่าหยุดก่อนดีกว่า เพื่อ
เพราะตอนนั้นแถลงใหญ่มาก
ใช่ใช่
แล้วก็ ก็เลยติดตามมาตลอดว่าว่ายังไงสรุปจะได้ไหม
จะยังไงต่อใช่
เออ
หลายคนก็เอ๊ะถามผมว่าเอ๊ะมันจะไปต่อไหมหรือว่าจะยังไงแต่ผมไม่เคยหยุดนะแล้วก็ผมพยายามต่อเนื่องด้วยการปั่นจักรยาน เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเริ่มต้นที่ผมปั่นจักรยานแล้วก็เขียนบท
เลยได้ไออ่าเลยได้ไอเดียตรงนั้นก่อน
น่าจะ เป็นหนังไทยเรื่องแรก อ่าเราก็เลยอ่ะปีนี้ยังไม่ได้ทำก็ปั่นจักรยานยังไม่ได้ทำก็ปั่นจักรยานเราก็ไม่ท้อเราก็อย่างน้อยก็ได้ได้ทำอะไรที่มันต่อเนื่อง
ผลสุดท้ายได้เลิกแล้วก็จับมือทุกคน
ครับ
มารวมตัวกันแล้วก็ถ่ายทำจนสำเร็จแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ปิดกล้องเรียบร้อย
ปิดกล้องเรียบร้อยครับ
ครับที่
ตอนนี้เราทำเอ่อเราดู rough cut กันแล้ว คิดว่าภายในเมษาเนี่ย master น่าจะเสร็จเพราะเราก็เริ่มที่จะเดินสายเทศกาลหนัง ต่างๆนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ plan ว่าหนังน่าจะเข้าเดือนกันยา แต่ว่า สิทธิ์ของการทำหนังสารคดีเนี่ย เราก็จะพยายามต้องจบก่อนสิงหาสิงหาเนี่ยสารคดีต้องเข้าโรงฉายเราถึงจะได้สิทธิ์เข้าชิงออสการ์
ครับ พูดถึงสมาคมนิดนึง
ครับ
สมาคมที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วเดี๋ยว เรียกว่าอันนี้คือเปิดศักราชของภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ฮะเป็นผลงานเรื่องแรกของ ในเครือข่ายพวกเราเลย
จุดจุดมุ่งหมายของสมาคมจะเป็นยังไงบ้างครับ
จุดมุ่งหมายของสมาคมเนี่ยจริงๆก็คือผมผม อยากให้ย้อนกลับไปว่า หนังเนี่ยมันเป็นเป็นธุรกิจ คือคือคือคนทำหนังทุกคนนะต้องเข้าใจว่าหนังคือธุรกิจเพราะฉะนั้นพอธุรกิจก็มันไปเกี่ยวกับเงินทันที
ครับ
พอเกี่ยวกับเงินปุ๊บเนี่ยมันยากไงที่แบบ คนทำหนังที่ไม่มีตังค์ทำหรือว่าเอออยากทำหนังแต่ไม่มีโอกาสอยากจะไปเสนอมันมันไม่ง่ายอ่ะ บริษัทบริษัทหนึ่งก็ทำหนังได้สี่สี่เรื่องห้าเรื่องก็ก็ ก็จบแล้วถูกไหมบริษัทใหญ่ๆเรื่องหนึ่งก็ลงทุนสามสิบล้านเมืองไทยสามสิบล้าน หรือว่า ห้าสิบล้านอะไรก็หนังก็จะอยู่ในสเกลแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมก็เลยคิดว่าถ้าเรา มารวมตัวกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะจะเปิดอีกทีนึงผมจะมีแคมเปญที่จะแบบเอาคนทำหนังอินดี้ที่อยากทำหนังเนี่ยมาร่วมกันทำหนังยังไงแล้วก็จะมีโอกาสที่จะทำหนัง คือแต่เราต้องย้อนไปให้เข้าใจว่าหนัง หนังเนี่ย มันพอเป็นธุรกิจปุ๊บมันมีกำไรมีขาดทุนงั้นเราต้องทำยังไงให้ลดความเสี่ยงในการที่เราจะไปเอามันคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ คนลงทุนหรือว่าคนที่จ่ายสตังค์หรือว่าแม้แต่ตัวเราเองที่ไปขายบ้านขายช่องมาทำหนังเราก็ต้องให้เหลือบ้าง นะ
แล้วแล้วในส่วนของเอ่อมันมีความเกี่ยวเนื่องอะไรยังไงไหมเพราะตอนนี้คือมันก็มีสมาคมผู้กำกับมีสมาพันธ์ภาพยนตร์ หรือว่าหรือว่าเป็นของเราเป็นเอกเทศที่ว่ายังมีความเกี่ยวเนื่องกันไหม
อ๋อจริงๆเราเกี่ยวเนื่องในแง่ของความเป็นคนทำหนังมากกว่าแต่ว่าในโครงสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เกี่ยวเราก็เป็นเพื่อนกันหมดนะฮะเอ่ออย่างในสมาพันธ์หรือว่าสมาคมผู้กำกับอันนี้เป็นสมาคมผู้สร้าง เรานับหมดนะตั้งแต่เด็กไฟนะเราถือว่าคนทุกคนที่อยู่ในกระบวนการของหนังไทยเนี่ย ก็คือ การร่วมกันทำหนังเป็นผู้สร้างหมดอะทุกคนคือผู้สร้างเราไม่ได้แบบอย่างของสมาคมผู้กำกับเขาก็เป็นแต่ผู้กำกับนะ เขาก็ไม่มีคนอื่นเข้าไปแต่นี่ผมต้องการให้ให้ให้เห็นองค์คาพยพของการสร้างหนังว่า เด็กไฟเด็กเสิร์ฟอะไรพวกนี้เราถือว่าเป็นเป็น น็อตตัวหนึ่งของการทำหนัง นะอันนี้มันจะมันจะต่างกันนะเพราะฉะนั้นถามว่า มันมีอะไรที่เป็นคอนฟ lict กันไหมไม่ใช่เราเราก็ยินดีที่จะร่วมมือกับกับทุกคนที่ที่เป็นองค์กรทำหนังมันก็มีความชัดเจนในแง่ของในแง่ของการเป็นสมาคมซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่ามันมันก็น่าจะคล่องตัวในการที่ เราจะช่วยคนทำหนังที่เป็นคนทำหนังรากหญ้ามากกว่า
เรียกว่าก็เป็นแบบแตกแขนงต่อยอดกันมา
ครับ
ได้ก็ได้ว่า เป็นเป็นรากออกมาได้
เป็นเออก็คือก็คือเราเราจะเอา คนทำหนังหน้าใหม่ไม่ไม่ใช่แต่เฉพาะหน้าใหม่คนเก่าเองก็ตามที่แบบมีความฝันแล้วแบบลองมาคุยกันอีกมันผมก็จะหาวิธีที่จะทำให้เขาได้ทำหนัง เราเราจะเป็นสมาคมที่หาวิธีให้คนคนที่อยากทำหนังได้ทำหนัง เราเราจะเป็นประมาณแบบนี้ แล้วก็เราก็จะหาวิธีว่าทำหนังยังไงที่คุณจะ ไม่ขาดทุนทำหนังยังไงที่คุณ มีทางไปต่อคือเราจะคิด window ใหม่ๆในการหาเงินจากหนัง อย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราทำแล้วเราก็อยากจะ เอ่อถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็อยากจะช่วยเหลือนักแสดงดาราที่ทุกวันเนี้ย เราก็เห็นนักแสดงดาราที่แบบแก่แล้วก็โอ้ทำอะไรไม่ได้บางคนก็แบบ อย่างลุงโกง ตายไปไม่กี่วันแล้วถึงไปหาศพเจอใช่ไหมเราอาจจะมีแบบคลินิกดาราเอาดารามาตรงนี้ไม่รู้จะไปที่ไหนเราก็มารักษาตัวฟรีเออไม่มีบ้านอยู่เราก็จะหาบ้านให้อยู่อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราจะจะทำในในในเรื่องของนักแสดงดาราทีมงานเนี่ยเพราะว่าคนอื่นมันมีองค์กรช่วยเยอะแล้วไงแต่ว่านักแสดงดาราหรือคนทำหนังเนี่ยมันไม่มีใครที่จะช่วยจริงๆไงในขณะที่เอ่อ คนในขณะที่รัฐบาลหรืออะไรเขาก็มีเรื่องมันเยอะแยะไงเราเผื่อจะมาช่วยแบ่งเบาตรงนี้เราก็มาเอาเฉพาะกลุ่มอาชีพที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ยเรามาดูแลกันเอง
แต่แต่ตอนนี้ก็มีสมาคมนักแสดงนะพี่ ที่ว่าพี่นัทเป็น นายก
ก็ไม่เป็นไรเราก็เชื่อมกันแต่ของผมมันกว้างกว่าของของผมมัน ทุกคนนะสามารถมาอยู่ในนี้ได้หมดในทุกลูปของกระบวนการทำหนังคือสมาชิกของสมาคม
ก็เรียกว่าแบบเปิดกว้าง
ผู้สร้าง ใช่
ใครจะสมัครทั้งสองอันก็ได้
ใช่ใช่ใช่ทุกคนสามารถไปสมัครได้หมดทุกอันนะก็แล้วแต่ว่าเขาจะมองเห็นว่าประโยชน์ที่เขาจะได้รับคืออะไร
แล้วแล้วแล้วอย่างอันนี้คือเปิดรับสมัครอะไรยังไงก็มีอะไรติดต่อคอนแทคยังไงบ้างนะครับ
มีใน เดี๋ยวเอาคิว
อ๋อโอเค
อาร์โค้ดนั่นแหละมี คิว อาร์โค้ด ของสมาคมอันนึงแต่นี้เราเรา เราก็มีกลุ่ม ก็เข้าไปในนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะนัดประชุมนัดรวมตัวกันอีกทีหนึ่งหลังจากนี้วันนี้เราเหมือนมาบอกให้โลกรู้ว่าเรามีสมาคมนี้นะ
อ่ะ
เรามีงานที่ทำให้คนเห็นนิดนึงว่าไม่สมาคมนี้อุ้ยเขาทำหนังเรื่องที่มันแบบอย่างน้อยเป็นทางเลือกใหม่ของหนังไทยขึ้นมา
โอเคสุดท้ายนี้ฝากในส่วนของภาพยนตร์ครับเราจะได้ชมกันเมื่อไหร่
ภาพยนตร์เรื่องนี้เรามีโปรแกรมว่าเราจะเข้า น่าจะเดือนกันยา เดือนกันยายนแต่ว่าหนังตัวหนังสารคดีเราจะให้ให้ให้ได้ดูกันประมาณเดือนสิงหาแต่คงไม่ได้ไม่ได้เปิดกว้างนะฮะตัวหนังสารคดีเพราะว่าหนังสารคดีเราต้องการสิทธิ์ในการที่จะไปชิงออสการ์เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าเมืองเมืองไทยเนี่ย เจ็ดวันแล้วก็ต้องไปเข้าที่ลอสแอนเจลิสอีกเจ็ดวันนะครับนี่คือทิศทางของ
ได้ได้ติดต่อในส่วนของโรงหนังภาพยนตร์เรียบร้อยแล้ว
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปเรายังไม่เข้าไปตอนนี้เพราะว่าเราอยากให้ทางโรงหนังได้เห็นว่าไอ้ศักยภาพเราก่อนผมรู้บอกว่าหนังมันเป็นธุรกิจเนี่ยตอนนี้ผมเข้าไปคุยเขาเขาบอกหนังอะไรวะเขาก็ยังไม่ไม่รู้แต่ถ้าเกิดผมสามารถทำให้คำว่าวันคัทเนี่ยเป็นที่รู้จักในอยากฝากสื่อทุกท่านช่วยกันให้เห็นว่าคำว่าวันคัทเนี่ยมันคือสุดยอดของการทำหนังใช่ไหม ที่ผมบอกว่านี่คือทฤษฎีเหยียบบ่ายักษ์เนี่ยทฤษฎีเหยียบบ่ายักษ์ก็คือการที่เราไปหยิบสิ่งที่ยากที่สุดของกระบวนการทำหนังเนี่ยเอามาใช้เพราะหนังไทยถ้าเกิดเราจะไป เราจะไปเอาเราจะไปเอายักษ์ที่มันเปรียบเทียบกับ กับกับการลงทุนสูงๆการทำ ซี จี หรืออะไรเงี้ยเราสู้เขาไม่ได้แต่ถ้าอย่างเรื่อง One Cut เนี่ยเราใช้วิธีการทำมันไม่ได้ลงทุนเยอะแต่เราต้องเหนื่อยเราต้องใช้กำลังอันนี้ต่างหากทำให้เราไปไปแตะคำว่า one cut ที่ ผู้กำกับหนังทั้งโลกเอานี่ผมก็ผมผมเชื่อว่าถ้าคุณไปถามคนที่ทำหนังทุกคนเนี่ยอยากมี long take ทุกคน อันนั้น long take ในหนังหนึ่งเรื่องหนังเรื่องนึงอาจจะมีสักพันช็อตแต่เขาอาจจะมีสักช็อตสองช็อตที่เป็น long take แต่นี่ไม่ใช่หนังเรื่องนี้มีช็อตเดียวมี take เดียวมี cut เดียว อันนี้คือทฤษฎีเหยียบบ่ายักษ์ที่เราจะเอาหนังไทยไป ไปไปไปสู่โลกกว้างด้วยวิธีของหนัง one cut
แล้วเราก็จะได้เห็น อ่า trailer อะไรต่างๆออกมา
ใช่ใช่
เราจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
เห็น อย่างวันนี้แล้วก็มีฉายให้ดูนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะทยอยทยอยไล่ไล่ออกมานะเพราะกว่าจะถึงหนังเข้าก็ผมเชื่อว่ากระแสน่าจะเราก็จะปั้นไปเรื่อยๆมีเวลาสี่เดือน
โอเค โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ